ที่มาของชื่อช่อง Silk Hat Warrior นักรบทอฝัน Silk Hat หมวกผ้าไหม เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามของปัญญาและความสุขุม Warrior นักรบ คือตัวแทนของพลังใจ การตัดสินใจ และการเดินหน้าอย่างไม่หวั่นไหว นักรบทอฝันไม่ใช่นักรบที่ใช้พละกำลังเพื่อเอาชนะผู้อื่น แต่คือนักรบแห่งจิตวิญญาณที่ใช้พลังของความเชื่อและการ manifest หมวกผ้าไหมแทนจิตใจที่มั่นคงและมีวิสัยทัศน์ นักรบแทนความกล้าที่จะตัดสินใจและก้าวไปข้างหน้า ฝันแทนจุดหมายที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นความจริง Silk Hat Warrior นักรบทอฝัน คือบุคคลที่ตัดสินใจเดินทางสู่เป้าหมายด้วยพลังภายในและความมุ่งมั่นที่ไม่สั่นคลอน วันที่สอง นักรบต้องเลือกเส้นทางแล้วเคลื่อนที่ไปกับพลังแห่งฝัน การเลือกเส้นทางสำคัญพอๆกับการก้าวเดิน หลายคนออกเดินก้าวแรกแต่กลับล้มเลิก ไม่ใช่เพราะก้าวแรกพวกเขาผิดพลาด แต่เพราะพวกเขาไม่ได้ตัดสินใจจริงๆ นักรบที่ลังเลอาจเดินวนอยู่ที่เดิม หรือถอยหลังกลับออกมาได้ง่ายมากๆ แต่หากเป็นนักรบตัวจริง จะต้องเลือกเส้นทางก่อนออกเดินเสมอ ถ้าคุณยังไม่เลือกเส้นทางนั่นเท่ากับว่าคุณยังไม่ได้ออกเดินทางเลย พวกเราลองนึกถึงนักรบที่ต้องเข้าสู่สนามรบ ถ้าพวกเขาไม่เลือกเส้นทางว่าจะไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก แน่นอนค่ะ หลงทางแน่นอน พวกเขาอาจจะลังเลจนกระทั่งพ่ายแพ้ได้ง่ายมาก แต่เมื่อใดที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเป็นนักรบ คุณจะต้องเลือกเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ยืนอยู่ที่เดิม แล้วพวกเราล่ะ ตัดสินใจหรือยังที่จะเดินไปข้างหน้า หรือยังยืนอยู่ที่เดิมกัน ชีวิตก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณไม่เลือกเส้นทางที่ชัดเจน คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังวนเวียนอยู่กับที่ ไม่กล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน หรือโซนที่เรารู้สึกสุขสบาย นี่แหละปลอดภัยแล้ว safe ดีแล้ว อย่าออกไปเลย แล้วทำไมหลายคนถึงลังเล จริงๆมีหลายสาเหตุมากค่ะ ที่หลายคนลังเล เราจะพูดถึงสักสามสาเหตุยอดฮิตกัน สาเหตุแรกค่ะ พวกเรามักจะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่า ฉันเลือกถูกไหมอ่ะ ถูกแล้วหรอ แน่ใจใช่ไหมอ่ะ อันนี้ถูกแล้วนะ จะมีเหตุอะไรไหมอ่ะ มันถูกหรือเปล่า ย้ำว่ามันถูกไหมค่ะ พวกเรากลัวเลือกผิด เลือกผิดแล้วเกิดผลกระทบบางอย่าง จนตัดสินใจที่จะไม่เลือกอะไรเลย แต่จริงๆแล้ว การเลือกผิดดีกว่าการไม่เลือกเลย เพราะทุกเส้นทางย่อมมีบทเรียน และสามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอ สาเหตุที่สอง คือมีตัวเลือกเยอะเกินไป บางคนมีศักยภาพเยอะมาก มีความสามารถที่หลากหลาย ทำให้พวกเราคิดเยอะจนไม่เริ่มอะไรเลย วิธีการนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูก ให้ใช้วิธีตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกก่อน ตัวเลือกนี้ไม่ใช่ ตัดออก ตัวเลือกนี้ไม่ชอบ ตัดออก เลือกจนกระทั่งเข้ารอบค่ะ ห้าคนสุดท้าย ห้าเส้นทางสุดท้าย สามตัวเลือกสุดท้าย จนกระทั่งเลือกตัวเลือกหรือเส้นทางที่ใช่มากที่สุด พวกเราอาจจะบอกว่า โอ้มันยากนะที่จะหาหนึ่ง แต่ในทุกเวทีของการประกวด ก็มีคนเดียวเท่านั้นที่ได้มง กรรมการก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันยาก แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนว่ามีอยู่แค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น ตัวเลือกเดียวเท่านั้นที่จะได้รับมงกุฎนั้นไป สาเหตุที่สาม หลายคนรู้สึกว่าถ้าเลือกไปแล้วต้องรับผิดชอบ พวกเรากลัวว่าถ้าเลือกแล้วมันย้อนกลับไม่ได้ มันต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง แต่ความเป็นจริงการเลือกคือการทดลอง โลกของความเป็นจริง จริงๆเราอยู่บนโลกของการทดลองตลอด ให้เราเชื่อค่ะว่า the next best thing สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราหรือสิ่งที่อยู่ถัดไป มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ไม่ว่าเราจะรู้สึกราวกับว่า มันไม่ชอบอะ มันไม่ดีอย่างที่คิด มันไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ เชื่อเถอะค่ะ มันคือ the dot เชื่อเถอะค่ะ ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดของเราเพื่อพาเราไปสู่จุดที่ถูกต้อง แทนที่จะกลัวเลือกผิด จงกลัวไม่เลือกอะไรเลย Manifest ต้องการการตัดสินใจที่ชัดเจน อย่างน้อยคุณต้องเลือกหนึ่งเส้นทางที่คุณจะเดินไป ฉันต้องการอะไรจริงๆ ฉันพร้อมจะเดินไปทางนี้ แน่นอนไหม เมื่อใดที่คุณตัดสินใจ ชัดเจน จักรวาลจะส่งโอกาส ที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้น บนเส้นทางนั้นให้คุณค่ะ แต่ถ้าคุณลังเล จักรวาลก็ส่งสิ่งที่เป็นลังเลให้กับคุณ ความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ใช่เฉพาะแค่การตัดสินใจ พวกเราสังเกตดีๆนะคะ หลายคนจะรู้สึกว่า ทำไมฉันมีความรักที่ไม่ชัดเจน คนที่รักฉันก็ดูไม่ชัดเจน ทำไมผู้ร่วมงานดูวางตำแหน่งหรือมีการพูดคุยการให้ข้อมูลที่ดูคลุมเครือ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกันในชีวิตมีแต่ความคลุมเครือ เพราะจักรวาลเห็นว่าคุณก็คลุมเครือ คุณก็ลังเล ก็เอาสิ่งนี้ไป ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันค่ะ ว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง ให้เลือกเส้นทางได้ชัดเจน เรามาดูสามขั้นตอนการเลือกเส้นทางให้ชัดเจน ขั้นตอนที่หนึ่ง ถามตัวเองให้ตรงจุดก่อนว่าฉันต้องการอะไร ให้เจาะจงไปเลยค่ะว่าฉันต้องการอะไรจริงๆ เพราะ Manifest ทำงานกับพลังงานที่ชัดเจนเท่านั้น แทนที่จะบอกว่าฉันอยากประสบความสำเร็จ ให้ถามตัวเองค่ะว่าฉันอยากประสบความสำเร็จด้านไหน แล้วมันต้องเป็นอย่างไร หลายคนอาจจะบอกว่าก็สำเร็จไง สำเร็จร้อยคนไม่เหมือนกันค่ะ บางคนสำเร็จคือได้ตำแหน่ง ได้เบอร์หนึ่ง บางคนสำเร็จได้เบอร์สิบ บางคนสำเร็จคือได้เงินไม่เอาเบอร์ บางคนสำเร็จคือต้องการความรัก ชัดเจนกับตัวเอง ถามตัวเองให้ชัดว่าสำเร็จเราหน้าตาเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่สอง ตัดสินใจและรับผิดชอบกับเส้นทางที่เลือก สิ่งนี้จะช่วยให้คุณโฟกัสที่จะเดินหน้าแทนที่จะมานั่งเสียเวลาลังเล Manifest ไม่ทำงานกับการรอคอย แต่ทำงานกับการเคลื่อนที่ บางคนอาจจะมีคำถาม เคยได้ยินน่ะว่ารอได้ ปล่อยวางได้ อ้าว ทำไมอันนี้คือไม่ทำงานกับการรอคอย รอคอยกับการรอโดยปล่อยวางไม่เหมือนกันค่ะ การรอโดยปล่อยวางนั่นคือมีพลังงานที่เคลื่อนที่อยู่ภายใน มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น มีพลังงานเกิดขึ้นเคลื่อนที่ค่ะ เคลื่อนที่อยู่ภายในเรา แต่ถ้าเมื่อใดที่เป็นการรอคอยในลักษณะที่เอาไงดีอะ เอาไงดีอะ โอ้ยังตัดสินใจไม่ได้เลย อันนี้เป็นรอคอยแบบน้ำนิ่งค่ะ น้ำนิ่งที่อาจจะกลายเป็นน้ำเน่าในไม่ช้า แต่ถ้าเมื่อใดที่มีการเคลื่อนที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่โดยสงบหรือเคลื่อนที่โดยความกระตือรือร้น Manifest จึงทำงาน ถ้าคุณเลือกทำเส้นทางธุรกิจ คุณต้องยอมรับว่ามันจะมีอุปสรรค ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็ต้องเดินหน้า แม้ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้ บางคนบอกว่าฉันจะเปลี่ยนไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ เปลี่ยนแต่วันนี้ท้อมาก พรุ่งนี้ก็ท้อ พรุ่งนี้เหนื่อย มะรืนไม่ไหวแล้ว หยุดสนิทไม่ใช่ค่ะ Manifest ไม่ทำงานแบบนี้ Manifest จะทำงานกับคนที่แม้เรารู้สึกท้อ วันนี้เราไม่มีแรงทำ วันนี้เราป่วย แต่เรายังคิดถึงเป้าหมายนั้น เรายังรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มีความสุขกับสิ่งนั้น หรือจับบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องมาดู หรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆ แบบนี้ค่ะ Manifest จึงทำงานกับคุณ ขั้นตอนที่สามค่ะ คุณต้อง commit กับเส้นทางที่เลือก ทำไมต้อง commit เพราะต้องการให้คุณสร้างโมเมนตัม เพื่อให้ Manifest ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต่อเมื่อมันเกิดแรงส่งหรือโมเมนตัม ถ้าคุณทำแล้วหยุดทำหยุดทำหยุดหยุดทำหยุดทำ แบบนี้จะไม่เกิดโมเมนตัม คุณอาจจะทำทำน้อยทำน้อยทำมากทำมากทำมากมากที่สุดน้อย ยังในในรูปแบบนี้ ยังเกิดโมเมนตัมเกิดขึ้น เพราะ Manifest จะสำเร็จได้ไม่ได้แค่เริ่ม แต่ยังต้องทำต่อไป ถ้าคุณเลือกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ในทุกวัน ถ้าคุณเลือกเส้นทางของศิลปิน คุณต้องฝึกฝน ศิลปินดังๆ สิ่งที่เขาต้องมีคือพรสวรรค์ มีความสามารถ มีศักยภาพ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่เห็น หรือคุณไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา ให้เชื่อค่ะ ว่าเขาไม่เคยทิ้งพรแสวง เขามีการฝึกฝนจนกระทั่งเขาสร้างตัวเองขึ้นมา ฟอร์มตัวตนขึ้นมาได้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดจากการฝึกฝนค่ะ สรุปคือการตัดสินใจบวกการลงมือทำ บวกการเดินต่ออย่างต่อเนื่อง นั่นคือคุณกำลัง manifest อย่างแท้จริงค่ะ ลองเขียนเส้นทางที่คุณตัดสินใจเลือกดู ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เลือกหนึ่งเส้นทางที่คุณอยากจะเดิน แล้วบอกตัวเองว่า ฉันเลือกเส้นทางนี้แล้ว และฉันจะก้าวไปกับมัน เพราะนักรบทอฝัน ไม่ใช่ผู้ที่ไม่เคยลังเล แต่คือผู้ที่เลือกจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตาม การตัดสินใจคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ไม่มีใครรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่คนที่ตัดสินใจเดินไปจะไปได้ไกลกว่าคนที่ยืนอยู่กับที่ นักรบทอฝันไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีความกลัว แต่คือผู้ที่เลือกจะก้าวไปข้างหน้าทั้งๆที่มีความกลัวนั้น วันนี้คุณพร้อมจะเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้าคุณพร้อม กดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาด อี พี ถัดไป สร้างสะพานแห่งความฝัน เปลี่ยนการตัดสินใจให้เป็นการเคลื่อนไหว คุณเลือกเส้นทางของคุณแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก้าวไปด้วยกันค่ะ